จังหวัดอุตรดิตถ์สถานีตำรวจภูธรอำเภอน้ำปาดนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอน้ำปาดจับพระเสพยาสี่รายหลังจากมีชาวบ้านร้องเรียน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาที อำนวยการโดยพันตำรวจเอกพิเชษฐ์พงษ์ธนาบูรณศักดิ์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอน้ำปาด ได้สั่งการให้พันตำรวจโทประหยัด นามสุขสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.น้ำปาดนำกำลังตำรวจร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอน้ำปาด ลงพื้นที่ตรวจสอบตามข้อร้องเรียนว่ามีพระสงฆ์วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอน้ำปาดลักลอบมั่วสุมยาเสพติดภายในวัดและได้ดำเนินการเข้าตรวจสอบเบื้องต้น พบว่าผลการตรวจปัสสาวะเป็นบวกสี่รูปจากนั้นคณะเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการตรวจค้นภายในกุฏิของพระสงฆ์ทั้งสี่รูป ผลการตรวจค้นพบยาเสพติดยาบ้าหรือเมทแอมเฟตามีนจำนวนเจ็ดเม็ดหนึ่งรายและจำนวนหนึ่งเม็ดหนึ่งราย และพนักงานเจ้าที่จึงได้ประสานเจ้าว่าทำการสึก และแจ้งข้อกล่าวหามียาเสพติดในครอบครองโดยผิดกฎหมายและยาเสพติดให้โทษโดยผิดกฎหมาย และควบคุมพร้อมของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.น้ำปาดดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปส่วนอีกสองรายที่มีการตรวจปัสสาวะเป็นบวกแต่ไม่พบยาเสพติดเจ้าอาวาสได้ทำการสึกและเจ้าหน้าที่ได้นำตัวเข้าส่งรับการบำบัดตามกระบวนการแมทริกโปรแกรมของโรงพยาบาลน้ำปาดต่อไป News ที วี ยี่สิบสี่ อเนกธรรมใจ ปวินอินกรัมรายงาน